สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mR Orangiz วันนี้เรามาอยู่ เอ่อ กันในเกม ไอ เดน เราเล่น Perfumer นะ ใน rank จ้ะ ก็หลังจากที่ฉันไม่ได้เล่น rank นานฉันก็กลับมาเล่น rank เนาะ เพราะมันก็จะจบซีซั่นแล้วแหละไม่ใช่อะไรหรอก ตอนนี้นักมายากลก็กำลังโดนไล่อยู่นะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ปั่นไฟยาวๆเลย โยโย่บดๆ ปั่นไฟแบบสวยๆ อ่า ตอนนี้ กับเอ้ย สร้างร่างแยกสวยมากแม่พูดเลย โคตรแซ่บ เหมือนจะเล่นเป็นนะ ไม่ใช่คนคนนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย เอาละ เอาละ อื้อหือ สกินเขาสวยดีเนาะ อืม โดนเต็มเต็มเบ้าหน้าจ้า พี่ลีโอโดนไปแล้วหนึ่ง ไอ้ดูจะแคนหน้าดูนะคน ไล่ล่ากันไม่หยุดเลย ตอนนี้ก็ อ่ะ มาทำวาร์ปอีเกแป๊บ ฟริง ฟริง สวัสดีจ้า อ้าว ไปแล้ว ไม่มาทักทายกันสักหน่อยหรอ โอ้โห มันจะรีบไปหว่านไฟ อ่ะ ตอนนี้เขาไล่กันอยู่ตรงนั้น ทุกคนสไลเดอร์ตรงนั้นฉันเห็น ไกลมากเลย อ่ะ ตอนนี้เพื่อนโดนตีไปแล้วจ้ะหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเข้าวาร์ปไปหาอีเก๋ สวัสดีจ้าเพื่อน อ่ะ เพื่อนลมแล้วนะจ๊ะทุกคน จังหวะนี้เพื่อนโดนหิ้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กำลังไปหาเครื่องปั่นไฟเครื่องอื่นเนาะ ตัวนี้มีคนไหม มี gosh อีกแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ <laughs> หาเครื่องปั่นไฟยากมากงง ไปไหนก็เจอแต่คนปั่น คนปั่น โอ้ฉันไม่น่ามาเลย ไม่น่าเข้ามาอีเก๋มาเลยนะทุกคน ตอนนี้เพื่อนโดนจับนั่งแล้วก็มีตุ๊กตาลูกเทพเฝ้าด้วยนะ ตอนนี้อีเก๋ก็คือมาแอบแซบช่วยไปที่เรียบร้อย ดูสกินมันมีอะไรหิ่งห้อยเหรอ อ้าว อีเก๋โดนไปแล้วหนึ่งนะทุกคน ทำไมฉันถึงโดนไล่แทนเนี่ย โอ๊ย อยู่มาบ้านทำไมแกมาไล่ฉัน มันเข้าวาร์ปตามมาด้วยนะทุกคน จังหวะนี้ อ่า โอเค ขึ้น ตัดสินใจจะขึ้นชั้นสองนะจ๊ะ ยมบาลก็ตามมาติดๆ เปิดวาร์ปลงไปแล้ว อื้อหือ เปิดวาร์ปเสียวมาก น่ากลัวมากแม่ หวุดหวิด หวุดหวิด ส่วนนี้ยมบาลอยู่ข้างในนั้น มันจะไม่ออกมานะ แมลงสาบลิ้นตุย จังหวะนี้เราปั่น เรายังคงปั่นชิวๆอยู่ในเต็นท์ คนแทบไม่ได้ทำเลยเลยจ้ะ ปั่นไฟรัวๆจ้า พูดเลยแซ่บๆ ตรงนี้ อืม เข้ามา เข้าไปแล้ว อืม นั่งรถไฟหนีผีแล้วหนึ่ง โอ้ my god อือหือ เงิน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 จ้า ลงมาแล้ว มันผีตามมาไม่น่าจะทันนะทุกคน นี่มีรูแมงสาบอยู่ตรงนี้ รู้สึกเหมือนมีลูกเทพเดินมา อ่า กำลังรื้อถอนลูกเทพคนหนึ่ง ส่วนนี้ก็คือเราปั่นเสร็จเป็นเครื่องที่สองแล้ว แล้วเพื่อนก็ล้มพอดีนะจ๊ะทุกคน คือปั่นแบบชิลมาก ชิลกว่านี้มีอีกไหมงง ไม่ได้ทำอะไรเลยจ้ะ ก็ใกล้ถึงละ เรากำลังเดินทางไปช่วยเพื่อนนะทุกคน และดูเหมือนว่าอีเก๋นี่ก็จะไปด้วยเหมือนกันนะ โอเคเรามา สามัคคี ช่วยเพื่อนกันเถอะ แต่แบบนี้ อ่ะ มาแล้ว มาเป็นคู่ เพื่อนเราจะต้องรอด แฮชแท็กเพื่อนเราต้องรอด เป็นน้ำหอมกด อื้อหือ ชุลมุนกันสุดๆ อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ตอนนี้คืออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะทุกคน งงมาก แต่ตอนนี้เพื่อนล้มแล้วจุดกันแล้วจ้า ตอนนี้แอบมาเปิดประตูก่อน <laughs> เอ๊ะ เต็มเหมือนลูกเทพ ลูกเทพเดินมาเว้ย เว้ยทุกคน โอ๊ย ให้ลูกเทพมันตี ทุกคนเราถอนลูกเทพไม่ได้ อ้ายพอมา อ้าย อ้า โอ๊ย ตาย ฉันก็ว่าทำไมฉันถอนลูกเทพไม่ได้ พ่อมันวาร์ปมา หอยหลอดเลย แต่มันตีเราพ่อวาร์ปไปได้ขี้โกงอ่ะ ชี้ ฉันก็แบบถอนลูกเทพไม่ได้ทุกคน ตอนนี้คือเรา โดนนั่งไปที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนก็คือแบบ อื้อหือ มาครบพร้อม ตอนนี้คือมันหนีไปแล้วนะ เหมือนจะไปตามเพื่อนแล้วแหละ ตอนนี้ก็คือน้ำบทหญิงออกไปแล้วหนึ่ง เหลือ เหลืออีกสองนะ เพื่อนรอด แต่เราตายอีกแล้ว อาถรรพ์อะไรก็ไม่รู้ เล่นน้ำหอมทีไรคือตายตลอด อืม เป็นไงบ้างชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยเนาะ ก็อาถรรพ์น้ำหอมตายแทนเพื่อนมาอีกแล้ว คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมกันได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย